วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเหรียญ Ryoshi Version ซึ่งเหรียญ Ryoshi Version เนี้ยผมเชื่อนะ ว่ามันจะ go to the moon นะครับในอนาคต เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเหรียญ Ryoshi Version นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณถือไว้ตอนนี้ อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ เหรียญ Ryoshi Version นะครับ ณ วันนี้มีการลดลงถึง 30% นะครับ ที่ 07 ตัวประมาณ 383 นะครับ ฉะนั้นในช่วง 7 วันที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่า Ryoshi เนี่ยได้ร่วงหล่นจากราคา 0.07 ตัว 516 ดอลลาร์นะครับ ก็เห็นไหม Ryoshi ก็เริ่มที่จะมีการแจก AirDrop มีการทำอะไรก็ตามนะครับ ฉะนั้นเหรียญ Ryoshi เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ตอนนี้คนจับตามองมาก เพราะว่ามันอยู่ในโปรเจกต์ของ Burn Portal นะครับ แล้วที่มันต้องอยู่ในโปรเจกต์ของ Burn Portal เนี่ย ชิบะเขาต้องการโปรโมทและสร้างเหรียญ Ryoshi เนี่ยไปในทิศทางไหนกันแน่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องมาดูด้วยกันนะครับว่าทิศทางของชิบะเนี่ย ไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ที่จะพัฒนาเหรียญตัวนี้ให้โปรเจกต์เนี่ยมันไปได้ดีมากขึ้น ฉะนั้นเหรียญ Ryoshi นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญคู่ขนานกับชิบะเลย หมายความว่าอะไรนะครับ คือมันมีโปรเจกต์ที่เหมือนเป็นเกลียวนะครับ ที่ผูกติดกันไว้ เพื่อจะทำให้เหรียญ Ryoshi เนี่ย moon ไปพร้อมกับชิบะ ฉะนั้นเหรียญ Ryoshi นะครับ วัตถุประสงค์สร้างมาเพื่อเป็นดาวนะครับ หมายความว่าระบบของชิบะในแพลตฟอร์มของชิบะสวอปนะครับ แล้วระบบดาวเนี่ย เขาจะมีการคัดเลือกเหรียญต่างๆนะครับ ในแต่ละเดือน โดยที่สมาชิกเขาจะมีการผลัดเปลี่ยน เขาเรียกว่าจำไอ สกุลของเหรียญนะครับ ขึ้นมาเป็นระบบดาว หมายถึงว่าคนพอเวลาถือนะครับ คนที่เป็นผู้ถือหุ้นของชิบะเนี่ย เขาจะมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าเหรียญไหนจะขึ้นมาตอนไหนนะครับ ในแต่ละเดือน คือจะมีการสลับเหรียญไปมานะครับ ฉะนั้น ทางชิบะเนี่ยเขาจะสร้างเหรียญในการเก็งกำไรให้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วเหรียญใช้งานให้ใหญ่ เขาเลยที่จะเลือกในการสลับเหรียญนะครับ ในแต่ละเดือน คือไม่มีการ ใช้เหรียญซ้ำนะครับ หมายความว่าคนที่จะมาเป็นดาวได้อะหรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นได้ ต้องถือเหรียญเหล่านี้ใน เงื่อนไขที่ชิบะเป็นคนกำหนดนะครับ ฉะนั้นเหรียญนะจะมีการสับเปลี่ยนกันตลอด ฉะนั้นชิบะนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามสร้างอย่างน้อยอ่ะผมคาดนะคือ 12 เหรียญนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 5-6 เหรียญหลักๆ เองที่เราพอรู้จักนะครับ แต่น่าจะมีเหรียญอื่นที่ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือสาวกติดตามเนี่ยน่าจะไม่รู้จักนะครับ ซึ่งตอนนี้ในระบบดาวหรือผู้ถือหุ้นน่ะเขาพยายามผลักดันอยู่ งั้น รูปแบบการผลักดันของชิบะนะครับ คือรูปแบบของการเผาเหรียญแล้วแจก เหรียญนะริวชิให้กับผู้ถือแทนดังนั้นเป็นความสนใจระหว่างวาฬนะครับ แล้วก็ผู้ถือมาก ถ้าเกิดเข้าร่วมโครงการของ Burn Portal เนี่ย จะได้รับเหรียญริวชินั่นเอง ซึ่งเหรียญริวชิใครก็อยากได้นะครับ เพราะราคามันถูกมาก 07 ตัวนะครับ แล้วแถม ราคานะครับ มันในอนาคตอ่ะ 07 ตัวมันก็ไปได้ไกลใช่ไหม แล้วคุณถือไว้ศูนย์หายถ้า3ตัวคุณกลายเป็นอภิมหาสุลต่านเลยนะ ถ้าเกิดคุณลงทุนกับมันได้เยอะนะครับ งั้นคนก็รีบถือเอาไว้นะครับ แล้วก็รอดูเฝ้าดูว่าเหรียญเรียวชิเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรนะครับ ดังนั้นเหรียญเรียวชิเนี่ยก็ผ่านเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของ Burn Portal ของชิบะเนี่ย ชิบะมีการเผาเท่าไหร่ เขาจะมีการวัดค่าเทียบกับเหรียญเรียวชิว่าคนที่เผาเนี่ยเขาจะได้เหรียญเรียวชิเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจำนวนการเผาอะที่ได้เหรียญเรียวชิมาฟรีมาแบบฟรีๆผ่านการเผานะ ผมว่าบางทีอะคุ้มค่ากว่าชิบะด้วยนะครับ เนื่องจากว่า พอเวลาวาฬเขาเล่นนะครับ แล้วคนที่เป็น สาวกของชิบะเล่นจริงๆอ่ะเขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าวัฏจักรของเหรียญอ่ะมันมีขึ้นมีลงนะครับ มันจะมีขึ้นมีลงอ่ะสลับกันไปสลับมันมา ฉะนั้นเขาต้องสะสมเหรียญในเครือของ SHIBA INU ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะกระจายความเสี่ยงนั่นเอง ฉะนั้นรูปแบบการทำธุรกิจนี้เหมือนกับการกระจายความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ กระจายความเสี่ยงโดยการถือเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็การถือเหรียญนะคุณจะสามารถทำให้มัน go to the moon นะครับ ให้มันมีคุณค่าได้ คุณก็ต้องกระจายการลงทุนนั่นเอง ดังนั้นเขาก็จะกระจายไปตามเหรียญต่างๆนะครับ เพราะว่าบางทีเหรียญอย่าง SHIBA INU ราคาไม่ขยับ เพราะว่า วาฬมันอมไว้เยอะนะครับ แล้วบางจังหวะเนี่ยคนก็สับเปลี่ยนไปเก็งกำไรในเหรียญเรียวชิมากนะครับ ฉะนั้นเขาก็เหมือนกับเป็นไฟบังคับนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาวกชิบะเนี่ย คุณต้องถือเหรียญในเครือชิบะให้หมดนะ เพราะว่า 1 ปีมี 12 เดือนนะแล้ว 12 เดือนนะเหรียญต่างๆนะครับ จะมีการพัฒนาการของตัวเอง ถ้าเกิดคุณถือคุณอาจจะได้จังหวะที่ดีของเหรียญต่างๆ ตามไซเคิลของมันนะครับ ในระยะแรก นั่นแหละนะครับ สิ่งที่ทำให้ แฟนคลับของชิบะเนี่ยมีความตื่นเต้นนะครับ ว่าเฮ้ย ชิบะคิดระบบมาแบบนี้คิดเรื่องของวัฏจักรของเหรียญรูปแบบการเก็งกำไรของเหรียญเอ้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าชิบะจะขยายเหรียญไปขนาดไหนและจะใช้กับอะไรนะครับดังนั้นเหรียญเรียวชินะครับเราจะไม่เจาะตรงประวัติส่วนตัวมากนะครับว่ามันมายังไงเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเหรียญเรียวชิเนี่ยเกิดนะครับเมื่อ ประมาณเดือนสิงหานะครับวันที่7สิงหาของปี2564นะครับก็ประมาณปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับก็จะเกิดเมื่อสิงหาตอน ชิบะเนี่ยกำลังที่จะ บูมขึ้นมาเลยนะครับเราก็เหรียญนี้ได้เกิดมา แล้วเหรียญนี้นะครับก็เป็นรางวัลของชิบะนะครับเรื่องของชิบะเบิร์นก็ เราก็เห็นนะว่าครับว่าการเติบโตเนี้ยดังนั้นเหรียญเรียวชินะครับเป็นเหรียญที่คนกำลังสนใจอยู่เนื่องจากเหรียญเรียวชินะมันเป็นเหรียญที่มันจะมีการเขาเรียกว่าหันครึ่งนะครับการเผาด้วย เรียวชิที่ขึ้นมาถึง 0.7 ตัวได้นะครับแล้วอุปทานใกล้เคียงกับ SHIBA INU เลย เนื่องจากมันมีการเผาและเผาโหดด้วยนะครับ เผาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงคือมีการเผาถึง 50% นะครับดังนั้นการเผาเหรียญ 50% เนี่ยทำให้ราคาดีดมาถึง 0.7 ตัว นะครับนี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้คนเห็นนะครับอะไรในเหรียญเรียวชิแล้วเลือกที่จะเผาเหรียญชิบะแล้วมาถือเหรียญเรียวชินั่นเองนะครับฉะนั้นเหรียญเรียวชิเป็นเหรียญที่มีสภาวะเงินฝืดอย่างยิ่ง เมื่อมันฝืดมากเท่าไหร่สักวันหนึ่งมันจะระเบิดราคาออกมานั่นเองฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าเกิดถือเหรียญนี้หรือจะเข้าร่วมกับ Burn Portal หรือจะถือเหรียญนี้เป็นพิเศษนะครับที่จะสะสมมันและก็ครอบครองมันนะครับแล้วเหรียญนี้มันจะ go to the moon แน่นอนนะครับยิ่งเผามากเท่าไหร่ ราคาของเหรียญเรียวชิน่าจะเข้าใกล้1ดอลลาร์ได้มากเท่านั้นนะครับเหลือแต่โปรเจกต์ที่ มันจะมีอะไรยืนยันและ confirm ที่จะทำให้เหรียญเรียวชิเนี่ยไปมากกว่า1ดอลลาร์ได้ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยกัน ฉะนั้นชิบะ รับรองนะครับว่าเกิน1ดอลลาร์แน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะ เนื่องจากสงครามอะไรเอ่ยอะไร เราก็เรื่องของ นโยบายเศรษฐกิจเอ่ยด้วยนะครับ ที่มี ปัญหาแล้วก็ทำให้ราคาตลาดคริปโตเกิดความผันผวนมาตลอดครึ่งปีนี้ เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มเรียวชินะครับ ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้ และวันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์ 1 ตัวชื่อเหรียญ Starnet ค้ำประกันโดยชิบะนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดต่างๆ สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ เอาแหละนะครับ เหรียญริวชินี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ รวมถึงชิบะนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ Go to the Moon ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเอง และเราหวังว่าเหรียญเรียวชิจะ Go to the Moon ไปด้วยกันนะครับ และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ